ผ้าสามเหลี่ยมมีประโยชน์หลายอย่าง โดยอาจใช้พันฝ่ามือ ฝ่าเท้า หน้าอก สะโพก และศีรษะในลักษณะกว้าง หรือทำเป็นผ้าพันคอในลักษณะยาวเป็นแถบ ใช้พันมือ พันศีรษะ พันตา พันข้อศอก พันไหล่ และที่สำคัญคือใช้ผ้าสามเหลี่ยมคล้องแขน เพื่อพยุงไม่ให้ปวดหรือบวม หรือให้บริเวณที่หักหรือเคลื่อนอยู่นิ่งๆ ลักษณะของผ้าสามเหลี่ยม ผ้าสามเหลี่ยมจะมีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว โดยมากฐานกว้าง สี่สิบหก นิ้ว ด้านข้างด้านละ สามสิบ นิ้ว เป็นผ้าเนื้อนุ่ม เช่นผ้าลินิน
การใช้ผ้าสามเหลี่ยมพันศีรษะ พรีเซ้นท์โดย นายปรัชญา ถาวรธาร และนางสาวเมวิกา เกิดด้วยทอง
การใช้ผ้าสามเหลี่ยมพันศีรษะ จะช่วยยึดผ้าทำแผลที่ศีรษะให้อยู่กับที่ได้ แม้ว่าจะไม่มีแรงกดเพียงพอที่จะห้ามเลือดได้ เริ่มต้นโดยการพับฐานของผ้าสามเหลี่ยมให้กว้างประมาณ สอง นิ้ว วางผ้าสามเหลี่ยมทาบลงบนบริเวณหน้าผาก ให้ส่วนพับอยู่ด้านนอก มุมยอดของผ้าสามเหลี่ยมจะอยู่ด้านหลังศีรษะ แล้วจับชายผ้าทั้งสองไขว้กัน อ้อมท้ายทอยผูกเงื่อนพิรอดเหนือหน้าผาก หลังจากนั้น เก็บชายผ้าส่วนมุมยอดให้เรียบร้อย
การใช้ผ้าสามเหลี่ยมพันใบหน้า พรีเซ้นท์โดย นางสาวกิตติยา ยาโน และนางสาวศิวพร แพทย์ขิม
การใช้ผ้าสามเหลี่ยมพันใบหน้า จะช่วยยึดขากรรไกรล่าง หรือบาดแผลบริเวณคาง เริ่มต้นโดยการพับผ้าสามเหลี่ยมให้มีลักษณะคล้ายผ้าพันแผลแบบม้วน มีความกว้างประมาณ สองถึงสาม นิ้ว แล้ววางผ้ารองใต้คางทาบลงบริเวณที่บาดเจ็บ ผูกไขว้กันบริเวณขมับ ด้านตรงข้ามส่วนที่บาดเจ็บ อ้อมผ้าผูกเงื่อนพิรอด บริเวณใต้คาง
การใช้ผ้าสามเหลี่ยมพันอก พรีเซ้นต์โดย นางสาวปรียา บุญเขียน และนางสาวบงกช เจริญศิลป์
การใช้ผ้าสามเหลี่ยมพันอกจะช่วยลดการเคลื่อนไหวบริเวณทรวงอก กรณีกระดูกซี่โครงหัก เริ่มต้นโดยการวางผ้าทาบบนหน้าอก แล้วให้มุมยอดของผ้าสามเหลี่ยมพาดขึ้นไปที่ไหล่ แล้วอ้อมปลายผ้าทั้งสามมุมไปผูกมัดไว้ทางด้านหลัง ด้วยเงื่อนพิรอด
การใช้ผ้าสามเหลี่ยมคล้องแขน พรีเซ้นต์โดย นายธีรชัย ตันติทัศน์ และนายทวีวัฒน์ ศรีจันทร์
การใช้ผ้าสามเหลี่ยมคล้องแขนจะช่วยกำจัดการเคลื่อนไหวของแขนและข้อมือที่บาดเจ็บให้อยู่นิ่ง เริ่มต้นโดยวางผ้าสามเหลี่ยมให้มุมยอดของผ้าอยู่ใต้ข้อศอกข้างที่บาดเจ็บ งอข้อศอกให้นิ้วมืออยู่สูงกว่าระดับของข้อศอกเล็กน้อย จากนั้นให้จับชายผ้าด้านล่างตลบกลับขึ้นข้างบนไปที่ไหล่ แล้วผูกผ้าทั้งสองให้เป็นเงื่อนที่ด้านหลังคอ เก็บมุมยอดของผ้าที่ข้อศอกให้เรียบร้อย
การใช้ผ้าสามเหลี่ยมพันข้อศอกและเข่า พรีเซ้นต์โดย นายพิพัฒน์ ไกรวัฒนพงศ์ และนายบดินทร์พัฒน์ ไพบูลย์
การใช้ผ้าสามเหลี่ยมพันข้อศอกและเข่า จะช่วยยึดหรือปิดบาดแผลที่บริเวณข้อศอกและหัวเข่ากรณีต่างๆ เริ่มต้นโดยการพับผ้าสามเหลี่ยมให้มีลักษณะคล้ายผ้าพันแผลแบบม้วน มีความกว้างประมาณ สองถึงสาม นิ้ว และวางผ้าทาบบริเวณข้อศอกหรือหัวเข่า ส่วนบริเวณที่บาดเจ็บ จับปลายผ้าไขว้กัน แล้วผูกยึดด้วยเงื่อนพิรอด
การใช้ผ้าสามเหลี่ยมพันมือและเท้า พรีเซ้นต์โดย นางสาวปรียา บุญเขียน และนางสาวบงกช เจริญศิลป์
การใช้ผ้าสามเหลี่ยมพันมือและเท้า จะช่วยปิดหรือกดทับแผลบริเวณมือและเท้า เริ่มต้นโดยวางมือหรือเท้าลงบนผ้าสามเหลี่ยม จับมุมยอดของผ้าสามเหลี่ยมลงมาคลุมไว้ ห่อปลายผ้าทั้งสองข้างมาไขว้กัน พันให้แน่น แล้วผูกด้วยเงื่อนพิรอด
ประโยชน์ของผ้าสามเหลี่ยม หนึ่ง ทำห่วงคล้องแขนในกรณีข้อศอกหรือหัวไหล่เคลื่อน สอง ใช้ปิดแผลบริเวณศีรษะ หน้าอก แผ่นหลัง แขนและขาได้ สาม ใช้มัดอวัยวะของร่างกาย เช่น ขา แขน ข้อศอก หรือรัดเข้าเฝือก